สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ อยู่กับช่องริวเบาครับนี่ วันนี้มาอยู่กับทีมงานตัวหนึ่งครับ รถเริ่มเยอะแล้ว จารชูเริ่มตักไม่ทันแล้วครับนี่ ตอนนี้รออยู่หนึ่ง สอง สามคันครับ สามคันครับวันนี้ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ไม่เยอะเหมือนก่อนฝนจะตกครับนี่ แต่เหมือนฝนจะตกครับ ทำงานหน้าฝนครับนี่ต้องเร่งครับ อาจารย์ชู ไม่งั้นไม่เสร็จแน่ครับสระลูกนี้ ถ้าเจอฝน เจอพายุลูกใหญ่มาเนาะ น้ำเต็มสระแน่นอนครับ เพราะว่ามันแล้งมาหลายวันแล้ว จะเป็นเดือนแล้วครับ ตกก็แบบตกกลัวแต่เปียกครับ ตกกลัวแต่เปียก แต่ที่นี่นี่คือ ถ้าตกนี่คือตกหนักเลย ถ้าแรงก็คือแรงครับ ครับ วันนี้ก็สิงห์ไฮเทคทีวีมาวิ่งด้วยครับ หรือรถเสี่ยมิมล้อเด็กชาแนล น่าจะวิ่งอยู่กับสทนกนะ หรือเขามีจ็อบของเขาต่างหาก อันนี้เราก็ไม่ทราบ ฮีโน่กับอีซูซุ บ่อนี้นี่ส่วนมากจะมีแต่ฮีโน่ครับ อีซูซุก็มีแค่หนึ่งคัน คือร็อกกี้ม้าขาวคันเดียวครับ ที่เหลือเป็นฮีโน่ครับ แล้วก็ฟูโซ่หนึ่งคัน ฮีโน่เพราะว่าราคามันถูกกว่า ราคามันถูกกว่าอีซูซุเยอะเลยแหละ เดินหอบออกบ่อเลยครับนี่ งานเที่ยวครับ เทที่เดิมครับ สายหนึ่งใต้ ก็เสี่ยอาร์มบอกเหยียบหน่อย เหยียบหน่อย วันนี้เสี่ยอาร์มเอาเจ้าแดงจึ่งขึงมาครับ เพราะว่าเจ้าเขียวมิ้นนั่นขายทิ้งแล้วครับ เศรษฐกิจแบบนี้ครับอะไรไม่แน่นอนครับเศรษฐกิจแบบนี้ วันข้างหน้าจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ หาความแน่นอนยากครับ เพราะว่าโควิดก็เยอะครับนี่ แถวนี้นี่ติดวันละ 20-30 คนครับ โซนอำเภอบ้านกรวด ไปครับจะมาครับ อำเภอบ้านกรวดนี่ตอนนี้ติดรวมๆประมาณ 45 คนครับ เนี่ยเฉพาะโซนสายโทนหนึ่งครับ สายโทนหนึ่งบ้านกวดครับ ก็มันมีหลายที่ครับอำเภอบ้านกวดเนาะมีหลายตำบล บ้านกวดปราสาท เสียงครับนี่ไปไหนมาไหนนี่ ขนาดมาถ่ายคลิปนี่ยังอันตรายครับ โอ้หอนเลยครับเจ้าม้าขาว คิวต่อไปเป็นแดงจึงคืงครับแดงจึงคืง แรงครับคันนี้20ครับนี่ หรือเปล่า หรือ175โอ้ขึ้นบ่อลั่นๆเลย เริ่มลั่นแล้วครับบ่อนี่ อ่ะรถดำก็วิ่งไม่ทันครับ ฝั่งสทนกก็วิ่งประมาณ4 กิโลครับ ฝั่งโทนหนึ่งก็5 กิโลครับ ส่วนไร้สังกัดนี่น่าจะไกลครับไกล ไกลถึงไกลมาก วันนี้น่าจะมาคันเดียวครับ คือเอาเจ้าแดงจึ่งขึงมา เหลืองอร่ามไม่เอามาครับ น่าจะไม่มีคนขับ เสี่ยอาจารย์เรามาแล้วครับนี่ น่าจะติดฟันครับนั่น ติดฟันหรือเปล่าอาจารย์ชู คลิปมันอาจจะไม่สนุกสนุกเนาะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้ฟังให้ชม ให้ FC ผมไม่ใช่แบบ ไม่ค่อยเป็นคนเฮฮาเท่าไหร่ คลิปมันอาจจะแบบมีพูดบ้างไม่พูดบ้างครับ ผมนี่เป็นคนเย็นชาครับ เย็นชา <laughs> ต้องมาอยู่ ถ้าคนสนิทผมนี่จะรู้มากเลยครับ เพื่อนๆนี่จะรู้ว่าไม่ค่อยพูดครับ ผมเป็นคนไม่ค่อยพูด เวลาถ่ายคลิปอย่างนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ ก็เรามันก็เป็นคนไม่ค่อยพูด <laughs> เหมือนบางทีจะพูดครับ แต่มันอาจจะไม่สนุกเหมือนคนอื่นพูดอย่างเงี้ย พูดเหมือนไม่มีคน ไม่เฮฮาเท่าไหร่ อ่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องริวเบาๆ ด้วยครับ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ จบกับทีมงานตัวหนึ่งครับ